สวัสดีครับ คลิปนี้กับไร่จตุรเทพนะครับ วันนี้ก็จะแชร์คลิปการปลูกต้นทองกวาวหรือว่าต้นดอกจานของเรานะครับ จริงๆแล้วผมเริ่มปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ปลูกทั้งสีเหลืองแล้วก็สีส้ม ต้นดอกจานเขามีสองสีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าของรูปถ่ายด้วยแล้วกันนะครับ ผมเอามาจากเว็บไซต์จำไม่ได้นะครับ สำหรับขั้นตอนการปลูกผมก็จะใช้สว่านเจาะดินขนาด สี่ นิ้ว ขุดเจาะหลุมไว้ก่อนนะครับ ลึกประมาณ สามสิบ เซนนะครับ จากนั้นที่เห็นในรูปก็คือทำการลงปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะครับ สิบห้า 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 แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอกนะครับก่อนที่จะเอาต้นไม้ลงในหลุมนะครับ ทุกครั้งจะต้องทำการผสมดินแล้วก็ปุ๋ยเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือดินเดิมที่เราขุดขึ้นมานะครับ ทำการผสมกับปุ๋ยไว้ก่อน ข้อควรระวังขณะที่เราแกะถุงชำต้นไม้นะครับ คือระวังไม่ให้ตุ้มดินเขาแตก เพราะว่าถ้าตุ้มดินแตก จะทำให้รากของเขากระทบกระเทือนนะครับ ต้องระวังในขั้นตอนนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ควรจะทำการรดน้ำเพื่อให้ดินเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับ สำหรับปีนี้ผมปลูกเพิ่มไป หกสิบ ต้น ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องหาไม้มาค้ำเอาไว้สำหรับต้นทองกวาวหรือว่าต้นจานนะครับ ก็สามารถเกิดได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ทั้งภาคใต้อีสานเหนือ ตะวันตกตะวันออก แต่อาจจะมีการเรียกชื่อแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่พื้นถิ่น ทองกวาวเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับ เป็นไม้ในวงถั่ว มีความสูงก็ประมาณสัก สิบสองถึงสิบแปด เมตรนะครับลักษณะของการแตกกิ่งก้านของเขาก็จะไม่เป็นระเบียบนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นที่นิยมสำหรับไม้ขุดล้อม ปลูกในบริเวณบ้านหรือว่าถ้าสังเกตดีๆที่ปั๊มน้ำมันนะครับ หลายๆปั๊มเลยนะครับ เขานิยมนำต้นทองกวาวหรือดอกจานเนี่ยมาประดับในสวนหย่อมในภายในปั๊ม ยังไงก็ตามเขาเป็นไม้ผลัดใบนะครับ ในช่วงฤดูแล้งเขาจะมีการทิ้งใบ นะครับ ขณะเดียวกันก็จะมีการออกดอกค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ ในช่วงฤดูแล้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นต้นไปก็จะมีดอกให้ชมกันสวยงามครับผม ถ้าเราขับรถอยู่ในโซนแถวภาคอีสานนะครับ จะเห็นต้นทองกวาวค่อนข้างเยอะนะครับ สวยงามมากช่วงหน้าแล้ง เป็นดอกสีส้มๆนะครับ ส่วนสีเหลืองก็จะไม่ค่อยเจอนะครับ ทองกวาวเป็นไม้มงคลนะครับ นิยมปลูก โดยปลูกในทางทิศใต้นะครับ และถ้าปลูกในวันเสาร์ก็จะยิ่งเป็นมงคลขึ้นไปอีก ในโซนนี้ผมก็จะปลูกร่วมกับไม้ พยุงไหหลำแล้วก็ไม้สักนะครับ เป็นโซนที่ดินค่อนข้างที่จะเป็นดินแข็งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นทองกวาวที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมปลูก เริ่มปลูกตั้งแต่ปีหกสามตอนนี้ก็ครบสามปี แต่ผมก็แซมทุกปีนะครับ ถ้าต้นไหนตายผมก็ปลูกเพิ่ม อย่างต้นเล็กๆเมื่อกี้ก็น่าจะปีสองปีเองนะครับ ที่เห็นสูงๆนี้เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับ ผมสลับกับต้นมะฮอกกานีมะฮอกกานีในโซนนี้ ส่วนต้นเล็กๆก็จะเป็น นี่นะครับ น่าจะสามปีทองกวาว ส่วนนี้สูงๆก็มะฮอกกานี ก็จะตัดสางมะฮอกกานีออกนะครับ เมื่อถึงเวลา แล้วก็ปล่อยต้นทองกวาวนะครับ ต้นเล็กๆ น่าจะประมาณปีสองปีนะครับ เนี่ยครับ ปลูกแซมเอาไว้ อันนี้มะฮอกกานีนะครับ อันนี้ก็ ทองกวาว อ่าทองกวาวต้นนี้ค่อนข้างสูงครับ น่าจะสามปีแล้วครับ สายมือเมื่อกี้ อันนี้มะฮอกกานีทองกวาวนะครับ ต้นเล็กๆ ก็ อ่านี้ก็ทองกวาวครับ จะสังเกตว่ากิ่งก้านของเขาจะไม่เป็นระเบียบนะครับ ก็อันนี้เป็นทางเข้าที่หนึ่งนะครับ มีทั้งหมดสามทางเข้านะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อีกโซนหนึ่งที่ผมปลูกก็คือโซนนี้นะครับ ปลูกแซมกับต้นยางนา ในโซนนี้จะประมาณสามปีเหมือนกันนะครับ ต้นยังไม่โตมากแต่บางต้นก็โตนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตให้ดูไปด้วยนะครับว่าต้นทองกวาวแล้วก็ต้นยางนา ที่ปลูกเอาไว้อายุสามปีเป็นยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกเดินตามนิดนึงนะครับ รู้สึกเหมือนกับเขา เนี่ยมาแล้วเดินตามมาแล้วค่อยๆตามมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไร่จตุรเทพ ปลูกไม้ยืนต้นหลากหลายชนิดนะครับ อันนี้ก็มีผู้อาศัยนะครับก็ให้เขาอาศัยไป สำหรับคลิปนี้ก็ขออัปเดตเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ